สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์หกเหรียญ หกเหรียญหมายถึงคนใจบุญนะคะ ใจบุญสุนทานชอบทำบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะนะ หยิบยื่นสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ เด็กถือดาบมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจความหงุดหงิดความไม่ได้ดังใจนะคะ เรียกว่าคนอายุน้อยอาจจะนำพาปัญหาความเหนื่อยกายเหนื่อยใจมาให้นะคะ แต่เด็กถือดาบขึ้นมานะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของบริวารลูกหลานนะคะนะ เรียกว่าอาจจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามานั่นเองค่ะ สิบถ้วยนะคะ แต่ปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆก็จะคลี่คลายนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าสิบถ้วยยังมีในเรื่องของความรักความสามัคคีความเข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามา อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะนะ ต้องควบคุมในเรื่องของสติและอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ การงานนะคะนะ ก็เรียกว่าในเรื่องของการค้าขายยังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ไม่ถึงกับเงียบซบเซานะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์การเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินบริวารลูกหลานนั่นเองนะคะ หรือบางคนอาจจะหมดไปกับการทำบุญนะคะหกเหรียญเนี่ยเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะหมุนเวียนนะคะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ โชคลาภก็มีด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขจากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าพ่อแง่แม่งอนปัญหาจุกจิกหัวใจกันเท่านั้นเอง ลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ เอ่อ เรียกว่าใครที่งอนกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันบางคู่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันนะคะ หรือจูงมือกันพากันไปทานข้าวนอกบ้าน พากันไปทำบุญร่วมกันนะคะนะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ฟกช้ำดำเขียวนะคะ หรือว่าของแหลมของมีคมเช่นมีดบาดด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะสามถ้วยนะคะสามถ้วยนี่เรียกว่าวันนี้นะชาววันอาทิตย์นะคะ คุณต้องรู้จักคำว่าปลดปล่อยนะคะปลดปล่อยปล่อยวางนะคะนะเรียกว่าคุณต้องปลดปล่อยความรู้สึกอารมณ์นะคะที่มันหงุดหงิดเข้ามานะคะเรียกว่าทุกๆอย่างปล่อยมันผ่านไปเดี๋ยวอะไรๆมันก็จะดีขึ้นนะคะหรือสามถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความรักความเข้าอกเข้าใจนะคะทุกอย่างมันจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะนะเพราะฉะนั้นวันนี้สามถ้วยเป็นไพ่บทสรุปไม่ได้ผลเสียนะคะแต่ไพ่บอกว่าให้เรารู้จักที่จะปลดปล่อยปล่อยวางนะคะอย่าไปยึดติดนะคะ เรียกว่าต้องโอนอ่อนนะคะตามสถานการณ์ด้วยใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์และเลขสามนะคะชาววันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กพิการเด็กกำพร้าเด็กยากไร้หรือว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิเด็กทุนเพื่อการศึกษาเด็กนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์นะคะไพ่เดอะเลไพ่ The Empress นะคะนะก็เรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญนะคะนะเรียกว่าใจบุญสุนทานชอบทำบุญนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะคะแล้วไพ่ The Empress นะคะเป็นไพ่ของคนที่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนดูแลครอบครัวดูแลคนรักนะคะนะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะไพ่ The Empress นะคะนะก็เรียกว่าอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะรายล้อมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอาหารของกินทั้งนั้นเลยนะคะ Temperance มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะบางคนเดินทางกลับต่างจังหวัดบางคนเดินทางจากต่างจังหวัดกลับเข้ากรุงเทพทำงานนั่นเองนะคะไพ่ Temperance เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะสามไม้เท้าบางคนเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยทีเดียวนะคะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะแล้วสามไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของการงานนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานหรือจะได้รับข่าวดีในเรื่องของ จากทางไกลด้วยนะคะสามไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าในเรื่องของธุรกิจกิจการจะมีออเดอร์นะคะเข้ามานะคะออเดอร์รัวๆออเดอร์ปังๆนะคะหรือจะมีช่องทางลู่ทางในการขยับขยายในการลงทุนนะคะนะบางคนอาจจะอยากลงทุนร่วมนะคะกับคนรักกับคนในครอบครัวหรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจภายในครอบครัวนั่นเองนะคะก็เรียกว่าธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะแต่บางคู่บางคนก็อาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันนะคะเรียกว่าอาจจะต้องถึงเวลาที่แบบต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะได้คู่ทางไกลค่ะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะเกิดขึ้นบ้างนะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะโดยเฉพาะใครที่ขับรถนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้านี้เรียกว่าคุณมีความโดดเด่นนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะและในเรื่องของการงานก็เรียกว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะได้คู่หูได้บัดดี้ได้ที่ปรึกษานะคะเรียกว่า โดดเด่นทั้งในเรื่องของการงานการเรียนนั่นเองนะคะไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากเอกสารเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะคุณจะมีโชคนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขสามมีเลข ขอโทษนะคะมีเลขสามมีเลขสี่มีเลขสามและเลขสองนะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะชาววันอังคารแปดดาบเครียดกดดันปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามานะคะไม่อยากจะรับรู้รับฟังเรื่องราวใดๆกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าอยากจะปิดหูปิดตานะคะส่วนใหญ่ไพ่แปดดาบเนี่ยจะคิดวกไปวนมาคิดแล้วไม่ปล่อยวางนั่นเองนะคะนะคิดอ่าพอพอหยุดคิดสักแป๊บหนึ่งกลับมาคิดเหมือนเดิมนะคะมันก็เลยอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ๆให้ต้องเครียดนะคะเก้าดาบก็มานะคะนะเรียกว่านอนไม่หลับนะคะนอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนอนหลับหลับตื่นตื่นภาวะพะวงนะคะวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะหรือในคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นตัวชาววันอังคารเองนั่นเองนะคะหกไม้เท้าการงานนะคะก็เรียกว่าทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันอาจจะดูช้าๆดูเรื่อยๆนะคะหรือบางคนนะคะก็เรียกว่าวันนี้นะอาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามานะคะปัญหาที่ทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะโดยเฉพาะนะคะใครที่มักจะเข้าไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะคะนะเรียกว่ามันอาจจะมีเรื่องของปัญหานะคะที่ตามมาอาจจะมีในเรื่องของการถูกติฉินนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะบางสิ่งบางอย่างเราไม่เราไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ทุกเรื่องราวนะคะอะไรที่รับรู้รับฟังเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าจิตตกนะคะนะก็เรียกว่าเราก็ต้องละทิ้งมันไปนะคะนะมันไม่ได้ก่อผลดีให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาสิ่งต่างๆค่อยเป็นค่อยไปก็แล้วกันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงนะคะชาววันอังคารบางคนชักหน้าไม่ถึงหลังอีลุงตุงนางจับแพะชนแกะอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบนั่นเองนะคะก็เรียกว่าหนี้สินนี้ค่อนข้างจะรุมเร้าเข้ามานะคะแต่ทุกๆอย่างก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการสะสางกันไปนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันไม่ขาดนะคะอาจจะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างบางคนนี่เรียกว่ารักไปทุกไปรักไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเข้าใจผิดกันนะคะความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนคนโสดวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่หรือว่าบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวนะคะสุขภาพช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะชาววันอังคารวันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตานะคะสายตาแพ้แดดนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ บริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ หรือจะมีโชคจากเด็กนะคะนะจากกุมารจากบริวารภายในบ้านนั่นเองนะคะ เด็กถือเหรียญคุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขแปด มีเลขเก้า มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ เช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรสัมมาอาชีพทั้งหลายก่อนนะคะ ชาววันอังคารนะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธเด็กถือเหรียญนะคะ โอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้การเริ่มต้นกำลังเกิดขึ้นนะคะ หรือสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ เด็กถือเหรียญจะมีโชคจากเด็กจากกุมารจากบริวารหรือลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะสองถ้วยนะคะ จะมีช่องทางลู่ทางโอกาสสิ่งดีๆ มีคนหยิบยื่นข้อเสนอสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ หรือสองถ้วยอันนี้เรียกว่าอาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่นะคะนะหรือว่าได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะสองถ้วยถ้าค้าขายนี่เรียกว่ายังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามานะคะ The Sun นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ และไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ ไพ่ The Sun นะคะนะก็เรียกว่าวันนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามางานใหม่ๆนะคะนะข่าวดีจากทางไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การค้าการขายเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจกิจการนะคะนะก็เรียกว่าไปได้ดีนะคะ ส่วนการเงินอันนี้เรียกว่าชาววันพุธการเงินหาเงินเก่งนะคะการเงินไม่ติดขัดมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ หรือใครที่การเงินตึงมือนะ ก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักนะคะ จากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักได้พบคนถูกใจนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธนะแปดไม้เท้านะคะนะขอโทษนะเก้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าการงานนี่ค่อนข้างจะเยอะงานค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีออเดอร์รัวๆออเดอร์ปังๆเข้ามาในวันนี้ หรือจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจกิจการอาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายนั่นเองนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขเก้าและเลขแปดนะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสอัศวินไม้เท้านะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ มีดวงของการเดินทางการขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ หรือบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับงานขนส่งนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าอัศวินไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ Wheel of Fortune มีความดวงดีความโชคดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นนะคะ หรือ Wheel of Fortune เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะนะไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เรียกว่ากงล้อชีวิตกงล้อโชคชะตานะคะนะ ก็เรียกว่าใครที่ดวงต่ำสุดนะคะ เรียกว่าคุณกำลังจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะ แต่ใครที่ดวงขึ้นไปสูงสุดแล้ว อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะนะก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นวายวายเกิดขึ้นนะคะ หรือใครที่ขับรถรถนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ จะทำอะไรให้ตั้งสติอย่าใช้พละกำลังในการตัดสินในการแก้ไขปัญหา ให้ใช้สติปัญญาให้ใช้ไหวพริบปฏิภาณนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการค้าการขายนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ ค้าขายดีนะคะนะเฮงปังกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าเดินทางแล้วจะมีโชคด้วยนะคะ ชาววันพฤหัส ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินเนี่ยนะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะนะเดินทางแล้วจะได้รับทรัพย์นะคะ หรืออาจจะมีโชคลาภลอยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะ แต่ก็เรียกว่าชาววันพฤหัสหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะ มันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ที่อาจจะรออยู่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมความรักนะคะ ใครที่งอนกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ หรืออาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน มีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเคล็ดขัดยอกนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีดาบนะคะ คนเก่งคนแก่งเข้มแข็งบุกลุยสู้นะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะ หรือวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะ การทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเอง ลุยด้วยตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขศูนย์มีเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์คิงเหรียญนะคะ รับทรัพย์รับโชคนะคะนะเรียกว่ารับจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะคิงเหรียญนี่เรียกว่ามีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามา มีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนคอย support นะคะ หรือคิงเหรียญจะเกี่ยวข้องกับพ่อค้าวานิชการค้าการขายนั่นเองนะคะ เจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะนะสิบไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าบางคนนี่ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังต้องทำงานอยู่นะคะสิบไม้เท้าความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ The Emperor นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งบุกลุยสู้การงานมีความมั่นคงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศเข้ามา บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะ ก็เรียกว่าไพ่ The Emperor นี่บางคนอาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเดินทางไปไหนช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ ส่วนใครที่มีในเรื่องของยังทำงานอยู่ อันนี้ก็เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน อันนี้เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะ มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา แต่ก็มีในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่มากด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังเรียกว่าเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ ส่วนโชคลาภมีนะคะนะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็เรียกว่าชาววันศุกร์นะคะ โชคลาภมีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ บางครั้งก็เรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ หรือว่าบางคนช่วงนี้รักไปเหนื่อยไปรักไปทุกข์ไปอึดอัดใจไปจะเอายังไงดีกับความรักในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณให้ความสำคัญกับการงานอนาคตมากกว่าความรักค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะ ตามเนื้อตามตัวข้อเท้าข้อเข่าเกิดการเคล็ดขัดยอกนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์นะสิบถ้วยนะคะสิบถ้วยเนี่ยรายล้อมไปด้วยความสุขนะคะ อาหารของกินอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่บางครั้งนะคะก็มีความเงียบๆเหงาๆอยู่บ้างนั่นเองนะคะนะเรียกว่าบางคนบางคนบางครั้งนะคะนะเรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงียบเหงาจังเลยนะคะ ทั้งทั้งที่รอบตัวก็มีความสุขรายล้อมไปทุกอย่างนั่นเองนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นเองนะคะ หรือว่าบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้ฉันอยากพักผ่อน ฉันอยากอยู่เงียบๆฉันอยากอยู่แบบสันโดษนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขศูนย์มีเลขสี่และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์เก้าไม้เท้างานเยอะนะคะนะก็เรียกว่าการงานนี้รายล้อมรอบตัวเลย ไม่รู้จะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีนะคะ การงานรุมเร้าเข้ามานะคะ ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนั่นเองนะคะ แปดถ้วยนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนอนดึกนอนดื่นนะคะ ตื่นแต่เช้ามืดนะคะ กว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นกันเลยทีเดียวนะคะ หรือแปดถ้วยบางคนเดินทางช่วงเช้ามืดช่วงค่ำๆช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะแปดถ้วยมันเป็นไพ่ของความเหงาเหงานะเออการพัดพากจากครอบครัวพัดพากจากคนรักนะคะ หรือพัดพากจากถิ่นฐานบ้านเกิดนั่นเองนะคะไพ่เดวิลนะคะ วันนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะเพราะดูเหมือนชาววันเสาร์อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะหงุดหงิดง่ายเหวี่ยงวีนง่ายขึ้นลงง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะทำอะไรให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบนะคะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เราต้องรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงพัฒนาแล้วก็แก้ไขนะคะ ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีมันไม่ใช่นะคะ แต่ส่วนในเรื่องของการงานใครที่เรียกว่ามีธุรกิจกิจการออเดอร์ปังๆออเดอร์รัวๆนะคะ ในวันนี้หรือว่าบางคน Devil เนาะจะเกี่ยวข้องกับงานกลางคืน คนกลางคืนนะคะ ค้าขายอาหารโต้รุ่งนั่นเองนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆงานเทาๆนะคะ ใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการผิดกฎหมาย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันนะคะส่วนการเงินนะคะ ชาววันเสาร์ Devil เนี่ยให้ในเรื่องของโชคลาภด้วยนะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ การเงินมันมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะ บางครั้งมีเงินเข้ามาก็จริงนะ แต่มันก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆหนี้สินที่รออยู่ด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะมากกว่าเนาะ แล้วชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่ใจใหญ่สายเปย์นะคะนะ เปย์เก่งเปย์หนักนะคะนะ ยังไงก็รัดเข็มขัดให้กับตัวเองนิดนึงส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนี่เรียกว่าอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันไม่เข้าใจกันปัญหาหึงหวงระแวงปัญหาจุกจิกหัวใจนั่นเองนะคะ แต่บางคู่บางคนอันนี้เรียกว่าข้าวใหม่ปลามันด้วยนะคะนะเรียกว่าคนโสดนี่อาจจะมีดวงของการได้พบรักในสถานที่กลางคืนสถานที่อโคจร แต่อาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าอาจจะเหมือนไฟไหม้ฟางนะคะนะมาไวไปไวนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้เรียกว่ากินทานอาหารต้องระมัดระวังนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะนะอาหารเป็นพิษอะไรพวกนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมานะคะนะเดินทางไปไหนก็เรียกว่าเมาไม่ขับนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าเกิดจากความเครียดนะคะนะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะอ่ะเด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะนะเรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากบริวารจากคนอายุน้อยกว่าหรือนะคะ อาจจะมีโชคจากคนที่อายุน้อยกว่านั่นเองนะคะ เด็กถือไม้เท้านะ ขอให้ชาววันเสาร์คุณโฟกัสไปในสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะ แล้วทำให้สำเร็จนะคะ อย่าท้อแท้นะคะนะ อย่าน้อยใจกับโชคชะตา อย่าน้อยใจกับวาสนานะคะทำวันนี้ให้ดีพรุ่งนี้ต้องดีแน่นอนค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขแปดมีเลขห้าและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะอ่ะเรามาดูเลขนำโชคนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกนะคะเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าไพ่ยิปซีนะคะ จะให้เลขนำโชคนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่สิบหกนี้เป็นตัวตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งค่ะ เลขหกค่ะ เลขหนึ่งค่ะ เลขหกค่ะอ่ะลองดูนะคะ ตัวเลขนำโชคจากหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะ มีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งนะคะนะ รวมถึงเลขสองด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รับทรัพย์รับโชคตามกำลังบุญของแต่ละบุคคลกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ